มาชมกันอีกทีนะคะ ว่าไม่มีหนามเป็นเยี่ยงไร มีเล็กๆเล็กๆพอเราเอ่อเล็กๆต้นพันธุ์ที่เราปลูกมีนิดๆซึ่งต่างจากระกำเปรี้ยวระกำเปรี้ยวพออายุสองปีสามปีมันจะยิ่งเยอะยิ่งยาวหนามแต่สำหรับต้นระกำหวานอันนี้นะคะ มันคล้ายสุมาลีแหละแต่สุมาลีมันมีหนามระกำหวานไม่มีหนามเหมือนมะพร้าวเลยเนี่ยลูก มือก็ไม่มีแผลนะคะไม่มีเลือดเอาลูกอีกที จูบสักหน่อยดีไหมว่าปากมันจะทิ่มไหมมันจะทิ่มปากพี่ไหมจูบให้ดู kiss you oh no นะคะสำหรับถ้าใครซื้ออะไรไปยังไงเดี๋ยวจะแถมให้นี่สักต้นสองต้นก็ได้นะคะยินดีนะคะ ยินดีนะคะที่จะแถมให้ ให้ไป อ่ากอจูบลูกคลำแบบไม่มีหนามอย่างเงี้ยแล้วมันจะคุ้มค่าตรงที่ว่ามันออกตลอดเหมือนมะพร้าวที่พี่บรรยายรากเหมือนโกงกาง อันไหนวันไหนแล้งเดือนไหนแล้งก็รดน้ำเข้าไป ปลูกที่ลุ่มๆที่อยู่ใต้นู่นนี่อย่างดังในคลิปบางต้นก็อยู่ตรงขนุนที่พี่ถ่ายดูบางต้นก็อยู่ชิดโคนมะพร้าวทำไมมันยังเป็นรอบอะพี่เลยพร ก็มันมี สามารถสอดแทรกเข้าไปได้ไงเหมือนยาดำเหมือนยาดำหรือแทรกได้ทุกขนาดเออนะ มหัศจรรย์ไหมล่ะมหัศจรรย์ไหมล่ะมีคนเถียงพี่เลยพร ไฮต้นมีหน้ามันนะก็ว่าน อันนั้นคือระกำเปรี้ยวจะหวานสุกงอมเมื่อปล่อยให้งอมจัด แต่ถ้าเอาระกำหวานนี่ไปทำน้ำพริกแบบระกำเปรี้ยวไม่ได้เพราะมันมีความเปรี้ยวที่รสต่างจาก รสเปรี้ยวตอนมันดิบอะมันมีนิดๆแล้วมันจะหวานจัดตอนสุกกลิ่นมาแล้วไว้อีกต่อเดือนสองเดือนแล้วมันยิ่งหวานจัด คุณสมบัติที่ต่างอย่างนี้บางคนไม่รู้ที่อย่ามาเถียงฉันนะคะฉันอยู่กับมันฉันรักมันและฉันศึกษามันอย่างละเอียดเชื่อฉันเถอะค่ะฉันไม่หลอกต้นไม่มีหนาม คุ้มที่สุดกับสามต้นร้อยนะคะ นางร้ายจ้ะ